สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับใหม่อีกแล้วนะคะ วันใหม่ห่างหายไปนานมากมากเลย ไปปีหนึ่งมั้งใช่ใช่ติดธุระเนาะ เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้เนาะ เราไม่รู้ เราก็จะพูดอย่างเงี้ยไม่รู้เลย เรามาเริ่มเล่นกันเลย ถ้ากดอย่างเงี้ยเป็นกระโดดเนาะ กดนี้ไปนั่งข้างหน้าแล้วกระโดดสูง ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า กดค้างก็กระโดดสูงได้นะ อุ๊ยตายโดน เมื่อกี้กระโดดสูงไปหน่อย วิ่งใหม่เนาะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยเนาะ อันนี้คือจะเป็นให้กระโดดสูงเนาะ โอ้ยโดนอะไรอ่ะ ไปเลยจังนะ ขอใหม่นะอยู่ๆก็พืชไปเลยอ่ะ จริงๆอ่ะมันถึงด่านนี้แหละ ด่านอะไรวะพีระมิดแหละแล้วก็ค่อยกลับมาด่านเดิม จิ๊บ จิ๊บ โอ๊ย ไม่ทัน เอา แล้วกระโดดทำไมวะ ขออีกรอบ ตอนนี้ไม่พลาดแน่ งาม นี่ที่เก็บ อันที่แบบเร็วๆแบบเนี้ย เพราะว่าเอาไอ้ตัวนี้มันจะตามแล้วก็พืชหนีเลย ไม่ทันเลย ยังไม่ทันเลย โอ้ยเก็บเงินไม่ได้กินเลยไม่ถึงด่านนี้ตอนไหนเนี่ยมาตอนนี้เลย เอ้าโดนเฉยเลย อะไรอ่ะโดนเฉยเลยอ่ะ โอ้ เขาบอกเตือนแล้วให้ลงไปแต่เราไม่ลง มา ขึ้นได้อีก เราต้องกระโดดข้ามเลย แต่ถ้าโดนไอ้แหลมๆนี่เราก็โอเวอร์ ถ้าโดนลืมปุ๊บเราก็ต้องรีบวิ่งหนีไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดนะเราต้องเหยียบตัวหัวไม้นะ ปุ๊บอันนี้ก็ต้องกระโดดตรงนี้ อ๋อกระโดดข้ามเฉยเลย ปึ๊บ ไป กระโดด ปึ๊บ โอ้ย โอ้โหเกลียดด่านนี้มากเลย เอาโดนเฉยเลยอะอยากให้มีหัวใจหนึ่งหัวใจอะ กะจะไปไกลที่สุดแล้วนะ รอบนี้ รีบหน่อยรีบหน่อย เอาโดนเลยเอาใหม่เอาใหม่ ฉันไม่น่ารีบเลย ไม่น่ารีบจริงๆเราจะรีบให้ถึงตรงนี้ รีบมาถึงตรงนี้ ปึ๊บ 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 เฮ้ยยังมีสูงอีกเหรอตรงนี้ เอาลงเฉยเลย ไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพิ้วปึ๊บ ปึ๊บอุ้ยทันอ่ะ ปึ๊บ เหนื่อยก่อน ปึ๊บ ก็จะข้ามด่านแล้วใช่ไหมเนี่ย แล้วก็ยังตามมาถึงด่านนั้นนะ โอ้ อุ้ยตายเลย นี่ก็มาไกลสุดแล้วเนาะ มีเสียงรบกวนนิดหน่อยเนาะ เอามาเร็วตั้งแต่ 10 โมง โอ้ย เสียงไอ้นี่ เอาโดนใช้ เอ้ย ไม่ได้กดไปอย่างนี้เลยนะ มันไปเองอะ รำคาญตอนเนี้ย เราจะเก็บเงินได้ถึง 7,000 เราจะซื้อตัวเจ้าหญิงนะ ว่าตัวอื่นอะ เราจะซื้อตัวจิงโจ้ดี เก็บไปถึง 7,000 ตามจริงเราอยากได้ตัวไดโนเสาร์มากกว่า ตั้งหมื่นเลย ตัวไดโนเสาร์มันน่ารักดี อุ้ย โดนเลย กลัว game over เลย แล้วก็เล่นมาเยอะแล้วเนาะ ยังไม่ถึงเลย อย่างที่บอกไปนะคะ เราจะเล่นให้ถึงนะ เราก็ต้องเก็บไอ้พวกนี้ด้วยนะคะ จะได้ มันเป็นของไอ้นี่ค่ะ มันเป็นอะไรนะ ของสะสมวัตถุอะ วัตถุที่เราได้มาจากเกมนะ ยืนบนต้นไม้ อันนี้บนจุดสูงสุดนะ ปึ๊บ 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 มาเลย เอาโดนลิ้นอีก เกือบโดนเลย เดี๋ยวเราก็ตายละ ดู ยังอยู่ชั้นบนสุดอยู่เลย อุ้ย ยังไม่ตายด้วย เอาลงละ เฮ้ย นี่ไง ไปด่านต่อไปแล้วค่ะ ปิ้ว ด่านนี้ใหม่ก็ผ่านไปแล้วนะ เล่นสมันมือมากเลย เปิดไฟให้ด้วย อุ๊ยห้ามโดนอันนี้โดนเลยอะ จากที่เล่นมา เอาเป็นว่าถ้าใครอยากให้เล่นอีกนะคะ ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างเดี๋ยวหมวยจะเล่นอีกเนาะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ แต่ว่า ใครอยากให้เล่นอีกก็คอมเมนต์ด้วยนะย้ำๆ